ขอกราบถวายความนอบน้อม แด่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร บรมครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และความรู้ในทางธรรมแก่ข้าพเจ้า ด้วยเสียงเกล้า อานุภาพหลวงปู่ ยุคต้นวิชา ตอนที่ 4 สามศูนย์ปริศนา เรื่องนี้เป็นเรื่องของหลวงตาอภิรูโป ซึ่งเป็นพระที่บวชที่วัดปากน้ำ ในปีพ.ศ. 2500 ท่านได้เล่าไว้ว่า ก่อนหน้านั้นท่านไม่เคยคิดจะบวชมาก่อนเลย อีกทั้งสาเหตุที่ยอมไปวัดปากน้ำครั้งแรกในชีวิต ก็เพราะคิดถึงพระลูกชายที่บวชอยู่ที่นี่ ซึ่งพอไปถึงก็ต้องพบกับความประหลาดใจสุดๆ คือท่านได้ไปเห็นรูปถ่ายของหลวงปู่ เห็นแล้วก็เกิดความสงสัยอย่างหนักว่า ทำไมรูปหลวงปู่ถึงเหมือนกับพระที่มาปรากฏให้ท่านเห็นก่อนตาย ที่เป็นเช่นนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ท่านได้ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้นะครับ และเมื่อท่านเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบไปเรียนถามพระที่เฝ้าอยู่โรงเรียนปริยัติธรรมว่า หลวงพี่ครับ พระองค์ที่อยู่ในรูปยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่า ยังมีชีวิตอยู่ พระที่โรงเรียนปริยัติก็ชี้ไปทางหลวงปู่วัดปากน้ำแล้วก็พูดว่า ท่านนั่งรับแขกอยู่นั่น เข้าไปกราบซะสิ ซึ่งพอเจ้าของเรื่องได้เจอกับหลวงปู่ครั้งแรก หลวงปู่ก็พูดโพละขึ้นทันทีว่า ไอ้ศูนย์ศูนย์นี่สำคัญ ศูนย์แรกนั้นได้อยู่บ้านใหญ่ ศูนย์ที่สองนี่เกือบตาย ศูนย์ที่สามนี่ได้บวช เอ้า เอาฉายาไป อภิรูโป ซึ่งพอเจ้าของเรื่องฟังดังนั้น ก็รีบพูดสวนกลับว่า หลวงพ่อครับ ผมไม่ได้มาบวชครับ ผมจะมาเยี่ยมพระลูกชาย แต่หลวงปู่ท่านก็ย้ำคำเดิม แถมเอากระดาษเขียนฉายายื่นให้ แล้วพูดอีกว่า เอานะบวช เอ้า เอาฉายาไป อภิรูโป แปลว่า ผู้มีรูปงามอันยิ่ง คือหลวงปู่ท่านพูดเองเออเองเสร็จสรรพ จนเจ้าของเรื่องก็เกิดอาการงง แล้วก็มานั่งลำพึง นึกทบทวนดูว่า เฮ้ ที่หลวงปู่พูดว่าศูนย์แรกได้อยู่บ้านใหญ่ มันหมายความว่าอะไรนะ เพราะเราเกิดมาก็ยากจนเหลือเกิน และสักครู่ก็ปิ๊งนึกออก อ้อ ตอนปีพ.ศ. 2480 นะ เราติดคุกติดตารางเพราะหัดเป็นโจรคือลองไปปล้นเขาครั้งแรก แล้วโดนจับเข้าคุกเลย จึงได้มาอยู่บ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อจริงๆ เพราะในคุกมีคนรวมอยู่เยอะเลย แต่หลวงปู่ท่านไม่ได้บอกเราตรงๆว่า เราเคยนอนคุกต่อหน้าสาธารณชน เพราะท่านกลัวเราจะเสียหน้า จากนั้นเจ้าของเรื่องก็มานึก จนต้องร้องอ๋อขึ้นอีกครั้งว่า ส่วนศูนย์ที่สองนี้ก็คือ อีก10 ปีต่อมา คือในปีพ.ศ. 2490 หลังจากออกมาจากคุกแล้ว ก็ได้ไปทำอาชีพเผาปูนขาย แต่พอเผาไปเผามา ผงปูนมันเข้าไปกัดในคออีท่าไหนก็ไม่ทราบ กัดจนเลือดออก รักษายังไงก็ไม่หาย แถมล้มป่วยหนักจนเข้าขั้นโคม่า ทำให้พระลูกชายที่บวชอยู่ที่วัดปากน้ำเป็นห่วงมาก จึงเขียนจดหมายมาบอกคาถาดีกับโยมพ่อว่า ให้ท่องสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ ซึ่งพอท่องไปท่องมา อยู่ๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น คือเจ้าของเรื่องเห็นหลวงปู่วัดปากน้ำมายืนอยู่ตรงหัวนอน ซึ่งตอนที่เห็นนั้น ยังไม่เคยรู้จัก และไม่เคยเห็นหน้าค่าตาหลวงปู่มาก่อนเลย แต่ก็อธิบายลักษณะไว้ชัดว่า เป็นพระภิกษุที่มีสง่าราศีดีมาก และมีจุดเด่นก็คือ ท่านมีไฝขนาดใหญ่เท่าเม็ดพุทรา2 เม็ด ซึ่งหลวงปู่ท่านมาก็เพื่อจะบอกว่า เอ็งเอาขมิ้นกินเข้าไปสิวะ เดี๋ยวก็หาย แต่เนื่องจากสภาพร่างกายของเจ้าของเรื่องตอนนั้น มีสภาพร่อแร่เต็มทีแล้ว จึงทำให้หลังจากเห็นหลวงปู่เสร็จ กายมนุษย์ละเอียดก็หลุดออกจากกายมนุษย์หยาบทันที โดยที่เจ้าของเรื่องไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านนะครับ ก็คือวิญญาณหลุดออกจากร่างนั่นแหละ หรือพูดง่ายๆว่าตายแล้วนั่นเอง แต่ด้วยความที่เจ้าของเรื่องไม่รู้ว่าตัวเองตาย จึงคิดไปว่า เอ๊ะทำไมหลังท่องสัมมาอรหัง แล้วร่างกายมันสบายสบาย ไม่เจ็บไม่ปวดทรมานเหมือนเก่า แถมยังมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้น คือลุกเดินออกมาจากร่างตัวเองได้ด้วย อีกทั้งยังลุกเดินออกมาถึงนอกชานบ้านได้ คือแทนที่จะคิดว่าตัวเองตายแล้วนะครับ แต่กลับมี positive thinking คือคิดบวกถึงขั้นที่ว่า คงเป็นเพราะอานุภาพที่ได้ท่องคาถาวิเศษ คือสัมมาอรหัง ซึ่งพอคิดไปอย่างนี้ก็เลย alert นะครับ รีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลย คือท่องไปเดินไปแล้วก็ทึ่งไป เพราะสามารถเดินได้เหนือพื้น สามารถเดินไปในอากาศได้ เหมือนมีอากาศเป็นแผ่นดิน แถมเดินได้เร็วกว่าปกติด้วย ซึ่งพอเจ้าของเรื่องได้ทำอย่างนี้ ก็เลย alert หนักขึ้นไปกว่าเก่าอีกนะครับ คือดีใจเกิด positive thinking คือคิดบวกต่อไปอีกว่า เฮ้ ท่องสัมมาอรหังนี่มันช่างดีอะไรขนาดนี้นะ ท่องแล้วทำให้เหาะได้ด้วย จากนั้นเจ้าของเรื่องก็เดินแบบเหาะๆลอยๆไปเรื่อยๆอย่างเบิกบานใจ จนกระทั่งไปเจอคนรู้จักสองคน คนแรกเดินอยู่ข้างหน้า ส่วนคนที่สองเนี่ยเดินอยู่ข้างหลัง อยู่ห่างกันแค่2 เมตรก็เลยดีใจ คิดอยากจะไปบอกเขาว่าได้เจอคาถาเด็ดเข้าแล้ว คือถ้าได้ท่องสัมมาอรหังแล้วจะเหาะได้ เพราะอยากให้เขาเหาะได้เหมือนกับตัวท่านเอง แต่ทันทีที่เจ้าของเรื่องตะโกนเรียก ทั้งสองคนนั้นกลับไม่มีใครโต้ตอบ หรือหันกลับมามองเลยสักคนเดียว เพราะเขาไม่ได้ยิน ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนี้ ก็เลยทำให้เจ้าของเรื่องเกิดอาการไม่พอใจ ว่าทำไมเรียกแล้วไม่ได้ยิน และไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรกันบ้างเลย ด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้กายละเอียดของเจ้าของเรื่องเกิดอาการหงุดหงิดขัดข้อง แล้วก็ลองเปลี่ยนมาใช้วิธีการใหม่ คือเดินไปในอากาศแล้วเอาเท้าไปเหยียบบ่าคนที่อยู่ข้างหน้าเสียเลย เพราะไม่อยากหันมามองดีนัก ด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้คนที่อยู่ข้างหน้า เซจนหน้าขมำไปเลย แล้วเกิดอาการไม่พอใจอย่างแรง จนต้องหันขวับกลับมาดู พร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นในใจว่า ใครใครกัน บังอาจมาผลักเรา และพอหันกลับมาเจอคนข้างหลังก็เลยคิดว่าต้องเป็นไอ้หมอนี่ผลักแน่ๆ ก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะกันยกใหญ่ ส่วนเจ้าของเรื่องที่ลอยอยู่ในอากาศได้เห็นดังนั้นก็รีบห้ามบอกว่า อย่าทะเลาะกันฉันน่ะเป็นคนทำเอง แต่ไม่ว่าเจ้าของเรื่องจะพยายามบอกอย่างไร สองคนนั้นก็ไม่ได้ยินอยู่ดี เลยทำให้เจ้าของเรื่องเปลี่ยนมาใช้วิธีการใหม่ คือเดินไปเขย่าต้นพุทราที่อยู่ข้างหน้าให้สั่นอย่างแรง ทันใดนั้น เมื่อสองคนนั้นเห็นต้นพุทราสั่นโดยไม่เห็นคนเขย่า ก็เกิดอาการตะลึงค้าง หยุดทะเลาะกันทันที ซึ่งขณะที่สองคนนั้นกำลังตาค้างอยู่นี่เอง ก็เลยทำให้กายละเอียดเข้าใจไปเองว่า เจ้ามนุษย์สองคนนี้สามารถมองเห็นเขาได้แล้ว จึงเกิดกำลังใจขึ้นมาใหม่ว่า งั้นเรารีบบอกคาถาดีกว่าว่าให้ท่องสัมมาอรหังแล้วจะเหาะได้ แต่ที่ไหนได้ ขณะที่กายละเอียดกำลังอ้าปากบอกสองคนนั้นก็เผ่นอ้าววิ่งป่าราบ หนีไปพร้อมกับตะโกนว่า เฮ้ยผีหลอก เมื่อเป็นดังนั้นเจ้าของเรื่องก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เดินต่อไปเรื่อยเปื่อย แล้วไปเจอยายแก่คนหนึ่งที่รู้จักกันอีก จากนั้นก็ใช้วิธีการเดิมคือ เดินไปเขย่าต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้า เพราะคิดว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้ยายแก่หันมามองเจ้าของเรื่องได้ แต่ที่ไหนได้ ยายแก่คนนี้เจนโลก คือไม่เหมือนชายสองคนที่แล้วเพราะแกไม่กลัวผี คือพอแกเห็นต้นไม้สั่นเองได้ แกก็เลยด่ากราดเลยว่า ไอ้ผีมาหลอกได้แม้กระทั่งคนแก่หลอกแม้กระทั่งกลางวัน ด่าอย่างนั้นอย่างนี้ คือโวยวายยกใหญ่ จนทำให้เจ้าของเรื่องหมดอารมณ์เกิดอาการไม่พอใจ พลางคิดว่า อุตส่าห์หวังดี กะจะเอาคาถาดีสัมมาอรหังเหาะได้มาบอก ทำไมต้องมาด่ากันขนาดนี้ด้วย และพอคิดได้อย่างนี้ก็เดินเข้าไปใกล้ยาย กะว่าจะลองเอาเท้าเหยียบบ่าแกดูเหมือนชายคนเมื่อกี้ แต่พอคิดไปคิดมา ก็บอกกับตัวเองใหม่ว่า อย่าดีกว่า เพราะขนาดเมื่อกี้เหยียบบ่าผู้ชายคนนั้นเบาๆ เขายังหน้าขมำไปถึงขนาดนั้น แต่นี่ยายแก่ๆแล้วเดี๋ยวเกิดล้มแล้วตายขึ้นมาจะบาปเปล่าๆเมื่อคิดดังนั้นแล้วเจ้าของเรื่องก็เดินถอยทัพกลับบ้านตัวเองดีกว่า และทันทีที่เข้าบ้านนั่นเอง เจ้าของเรื่องก็ต้องตกใจ เพราะเห็นคนในบ้านร้องไห้กันละงม อีกทั้งพอไปเห็นสัปเหร่อกำลังจับร่างของเจ้าของเรื่อง มัดมือมัดตราสังเอาดอกไม้ใส่มือ ก็เลยรู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว ซึ่งพอรู้อย่างนี้เจ้าของเรื่องก็เกิดความรู้สึก อยากจะกลับเข้าร่างตัวเองใหม่แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง จึงรีบท่องสัมมาอรหังใหญ่เลย และคิดในใจว่า อยากจะเข้าร่างให้ได้ จากนั้นมันปรื้ดเข้าไปอย่างไรก็ไม่ทราบครับ คือกายละเอียดมันวืดเข้าร่างเดิมได้ ซึ่งพอสัปเหร่อเห็นร่างที่ตายแล้วเกิดอเลิร์ตกระดุกกระดิกขึ้นมาใหม่ได้ ก็นึกว่าผีหลอกเพ่นอ้าวหนีกันไปเป็นแถวเลย แต่สักครู่ก็มีผู้กล้าคนหนึ่งเข้าไปแกะเชือกที่มัดมือเอาดอกไม้ออก แล้วก็พูดคุยกันจนเกิดความเข้าใจ และมั่นใจว่าไม่ใช่ผีแล้ว เจ้าของเรื่องก็เลยบอกคนข้างๆเตียง ช่วยไปเอาขมิ้นมาให้กินตามที่หลวงปู่วัดปากน้ำมาบอกไว้ จนสุดท้ายก็หายป่วยเป็นอัศจรรย์จริงๆจนกระทั่งอีก10 ปีถัดมา คือปีพ.ศ. 2500 เป็นศูนย์ที่3อยู่ๆเจ้าของเรื่องก็เกิดคิดถึงพระลูกชายที่วัดปากน้ำมาก ก็เลยได้มาเจอหลวงปู่องค์เป็นๆครั้งแรก และพอเจอท่าน ท่านก็ทักเรื่อง30อย่างที่ได้เล่ามาแล้ว แล้วก็บอกว่า ศูนย์ที่3เนี่ยจะได้บวช แต่เจ้าของเรื่องก็บอกหลวงปู่ไปว่า บวชไม่ได้ครับเพราะตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่ แต่เนื่องจากหลวงปู่ท่านเห็นในที่ จึงบอกกลับไปว่า ให้ไปบอกเจ้าหนี้นะว่าเองจะบวช แล้วเจ้าหนี้เขาจะยกหนี้ให้เองหมด แล้วเขาจะเป็นเจ้าภาพบวชให้ด้วย แถมเองยังได้เงินเหลือกลับมาวัดปากน้ำอีกด้วย ซึ่งพอเจ้าของเรื่องฟังดังนั้น ก็เลยลองไปหาเจ้าหนี้ดู แล้วก็บอกว่า อยากจะบวช เจ้าหนี้ก็เลยถามย้ำความมั่นใจว่า จะบวชจริงหรือเปล่า เจ้าของเรื่องก็บอกว่าจริงๆ จะบวชไปตลอดชีวิตเลย เพราะแก่มากแล้วอีกทั้งพระลูกชายก็บวชอยู่วัดปากน้ำ เมื่อเจ้าหนี้ได้ฟังดังนั้นก็อเลิร์ดีใจรีบอนุโมทนา แล้วบอกต่อว่า งั้นยกหนี้ให้หมดเลยก็ได้ แถมยังถามต่ออีกว่า มีเจ้าภาพบวชให้หรือยังล่ะ เจ้าของเรื่องก็ตอบว่า ยัง เจ้าหนี้ก็บอกต่อด้วยความดีใจว่า งั้นจะขอเป็นเจ้าภาพให้เองนะ จากนั้นเจ้าหนี้ก็ยังถามเพิ่มอีกว่า แล้วมีเงินเดินทางไปวัดปากน้ำหรือเปล่าล่ะ เจ้าของเรื่องก็ตอบว่าไม่มี เจ้าหนี้ก็เลยให้เงินมาอีกก้อนหนึ่งเพื่อเป็นค่าเดินทางไปวัดปากน้ำอีก คือจากเป็นหนี้แต่กลับเหลือเงินมาวัดปากน้ำจริงๆซึ่งเป็นไปตามที่หลวงปู่ท่านได้บอกไว้ทุกประการ ครับสำหรับคลิปอานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชาตอนที่4 30 ปริศนาก็ได้จบลงแล้วนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออาราธนาบารมีธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจนฺทสโร เมตตาอำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีความสุขกายสบายใจ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายต่างๆนานา ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย หาทรัพย์ได้มีทรัพย์ใช้ในการสร้างบุญสร้างบารมี อย่างไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ